ตอนที่ 8 ลิโป้หักหลังเล่าปี่ชีจิ๋วเปลี่ยนเจ้าครอง สรุปเนื้อหาโดยละเอียด 1. ลิโป้ฉวยโอกาสแย่งเมืองชีจิ๋วจากเล่าปี่ ลิโป้พำนักในเมืองชีจิ๋วโดยอาศัยเล่าปี่ให้ที่พักพิงแต่กลับหักหลังอย่างไร้ยางอาย อ้างว่าขอพื้นที่เล็กๆสำหรับตั้งค่ายชั่วคราวแต่ลอบยกทัพเข้ายึดเมืองชีจิ๋วโดยฉับพลัน เล่าปี่ไม่ทันตั้งตัวต้องหนีออกจากเมืองพร้อมด้วยกวนอูเตียวหุยและครอบครัว ชาวเมืองส่วนใหญ่ยังศรัทธาเล่าปี่แต่ต้องจำใจอยู่ภายใต้ลิโป้เพราะกลัวกำลังทหารของเขา 2. ลิโป้วางตนเป็นเจ้าเมืองชีจิ๋ว หลังยึดเมืองได้ลิโป้แต่งตั้งตัวเองเป็นผู้ครองเมืองมีอำนาจเบ็ดเสร็จ ใช้กำลังเข้าควบคุมขุนนางที่เหลือและให้คนของตนเข้าครอบครองตำแหน่งสำคัญ ลิโป้ไม่สนใจคุณธรรมหรือความจงรักภักดีแต่ปกครองโดยใช้อำนาจและความกลัว ชาวเมืองเริ่มไม่พอใจลิโป้แต่ยังไม่กล้าขัดขืน 3. เล่าปี่ระหกระเหินขาดแผ่นดินอยู่ เล่าปี่กลายเป็นผู้ไร้แผ่นดินอีกครั้งต้องพาครอบครัวและบริวารเร่ร่อนไปทางใต้ ไม่มีฐานทัพไม่มีไพร่พลต้องคอยอาศัยน้ำใจจากเจ้าเมืองต่างๆ เตียวหุยเริ่มแสดงความเครียดและรู้สึกอึดอัดที่ไม่สามารถเอาคืนให้เจ้านายได้ กวนอูยังคงเป็นกำลังใจสำคัญของเล่าปี่และคอยระงับอารมณ์ของเตียวหุย ประเด็นสำคัญของตอนที่ 8 1. ลิโป้หลังเล่าปี่อย่างไม่ไว้หน้าแสดงความไร้สัตย์และไม่รู้คุณ 2. เล่าปี่กลายเป็นคนพลัดถิ่นอีกครั้งตอกย้ำชะตาชีวิตที่ขึ้นขึ้นลงลงอย่างต่อเนื่อง 3. ชีจิ๋วเป็นจุดเปลี่ยนในสงครามภาคกลางการเปลี่ยนเจ้าครองเมืองจะมีผลต่อการจัดกำลังในภาคกลางของแผ่นดิน เกร็ดน่าสนใจ ลิโป้ในประวัติศาสตร์เป็นแม่ทัพฝีมือดีแต่ไม่เคยยืนระยะได้ยาวเพราะขาดหลักธรรมและความภักดี เล่าปี่ถูกเน้นย้ำในบทนี้ว่าเป็นผู้นำที่มีคุณธรรมแต่ยังไม่มีโชคทางการทหาร บทบาทของเตียวหุยเริ่มโดดเด่นขึ้นในเรื่องอารมณ์ร้อนแรงและภักดีสุดหัวใจ เหตุการณ์นี้ถือเป็นบทเรียนใหญ่ของเล่าปี่เกี่ยวกับการไว้วางใจคนผิด